สวัสดีครับผมประสิทธิ์นะครับที่ปรึกษาการขายฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับและอยู่กับผมในช่องโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มนะครับวันนี้ผมอยู่กับรถที่เตรียมส่งมอบหนึ่งคันนะครับเป็นรุ่นกระบะสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะครับ สำหรับคันนี้เนี่ยจะเป็นรุ่น XLS นะครับราคาตัวรถจะอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับว่าด้วยรุ่น XLS ที่ตอนนี้ผมจัดโปรโมชั่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือว่าชุดแต่งฟรีรอบคันเนี่ย แต่งขึ้นมาสวยงามแค่ไหนพร้อมแล้วเราไปชมกันครับ ครับสำหรับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นกระบะสี่ประตู XLS นะครับเป็นรุ่นกระบะสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับและเกียร์อัตโนมัติถึงหกสปีด สำหรับด้านหน้าผมมีการเปลี่ยนกระจังหน้าและชุดกันชนหน้าเป็น เอฟ ยี่สิบสอง นะครับเป็นทรงเดียวกับ Raptor เลยนะครับตัวอักษรเนี่ยก็ทำเป็นสีดำนะครับ เป็นดำเงาพร้อมไฟ แอล อี ดี สามดวงนะครับสีส้ม ซึ่งกระจังตัวนี้ก็จะมีขนาดใหญ่นะครับ รับกับดวงไฟคู่หน้าที่จะเป็นเป็นแบบ แอล อี ดี Reflector นะครับพร้อม Daytime Running Light เป็นรูปไฟตัว C ไฟตัวนี้มาพร้อมระบบเปิดและปิดไฟหน้าอัตโนมัติด้วย และผมยังเพิ่มเติมตัวครอบไฟหน้าสีดำให้กับคุณลูกค้านะครับเพิ่มความโฉบเฉี่ยวให้กับดวงไฟคู่หน้า สำหรับด้านล่างนะครับก็เป็นชุดแต่งกันชน เอฟ ยี่สิบสอง ก็จะมาพร้อมกับ ชุดไฟตัดหมอกนะครับข้างละสองดวงรวมเป็นสี่ดวงเลยนะครับ ก็จะได้ทั้งความดุดันได้ทั้งความหรูหรานะครับแล้วก็ดูผิวเผินจากด้านหน้าเหมือนรุ่น Raptor เลยนะครับ และยังเพิ่มเติมตัว ซุ้มล้อแบบเรียบนะครับทำสีเทาคาไฟเช่นเดียวกับสีกันชนหน้านะครับรับกับตัวล้อที่เราเปลี่ยนด้วยนะครับอย่างล้อคันนี้เนี่ยเปลี่ยนเป็นแม็กของ Oasis พร้อมยาง Monster นะครับ สเปคยางก็จะเป็น สองหกห้า อาร์ สิบห้า อาร์ สิบแปด นะครับขนาด สิบแปด นิ้ว เดิมจะเป็นแม็กสิบเจ็ดนะครับอันนี้เปลี่ยนเป็นแม็กสิบแปดให้เลยนะครับของ Oasis ก็จะได้ทั้งความนุ่มเงียบนะครับ ในกรณีที่เราขับขี่ทางเรียบหรือว่าวิ่งทางไกลก็นุ่มนวลด้วยนะครับ สำหรับด้านข้างนะครับ มีการติดตั้งตัวเบ้ามือเปิดกันรอยสีดำให้กับคุณลูกค้านะครับ เพื่อป้องกันริ้วรอยจากการเปิดประตูไม่ว่าจากเล็บ หรือว่าสิ่งมีคมอื่นๆที่เราถือติดมือมานะครับ ติดตั้งฟิล์มเซรามิกให้กับคุณลูกค้านะครับเลือกระดับความเข้มได้ สี่สิบ หกสิบ หรือ แปดสิบ นะครับ กระจกหูช้างนะครับ สีเดียวกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเราด้วยนะครับ แล้วก็ปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ ท้ายรถนะครับ ผมเพิ่มเติมตัวฝาปิดถังน้ำมันให้นะครับ เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถนะครับ ด้านท้ายกระบะก็ค่อนข้างลึกนะครับ แล้วก็กว้าง สังเกตว่าซุ้มล้อเล็กนะครับทำให้พื้นที่ในการวางสัมภาระมากขึ้นนะครับ แล้วก็ ตรงสันขอบกระบะก็จะมีตัว พลาสติก แปะขอบกันรอยให้แล้วนะครับ แล้วก็ไว้สำหรับพาดของพิงของหรือนั่งได้ด้วยนะครับ สำหรับด้านท้ายนะครับ มีการติดตั้งตัวครอบฝาท้ายนะครับ ตัวอักษรฟอร์ดนะครับ สีดำขอบขาว นะครับ เพิ่มมิติให้กับฝาท้ายแล้วยังเพิ่มตัวอะคริลิกด้านล่างเป็นคำว่า Ranger ให้กับคุณลูกค้านะครับ ทำให้ดูฝาท้ายดูมีมิตินะครับ ดูโดดเด่นขึ้นมาพร้อมกันชนท้ายนะครับ สีเดียวกับตัวรถติดตั้งจากโรงงานพร้อมนะครับ แล้วก็ผมยังเพิ่มเติมตัว ครอบไฟท้ายนะครับ สีดำนะครับ ทำให้ไฟท้ายเราดูมีมิติมากขึ้นนะครับ สำหรับคุณลูกค้าท่านไหนสนใจรายละเอียดคันนี้นะครับ หรือว่าแคมเปญพิเศษนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือว่า ชุดแต่งรอบคันนะครับ ก็โทรมาสอบถามรายละเอียดกับผมได้เลยนะครับ รถพร้อมส่งมอบนะครับ แคมเปญพิเศษเลยช่วงนี้ อย่างคันนี้จะมีทั้งหมด ห้า สีนะครับ มีสีขาว สีดำ สีเทา สีบรอนซ์เงิน และสีน้ำเงินนะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับกับรุ่นกระบะ สี่ ประตูยกสูง XLS Gear Auto คันนี้นะครับ กับโปรโมชั่นพิเศษไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือว่าฟรีชุดแต่งรอบคันสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนสนใจโทรสอบถามรายละเอียดกับผมได้เลยนะครับ ผมประสิทธิ์โปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สอง หก ห้า สอง หก สอง หรือจะเป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับ พี อาร์ เอ เอส ไอ ที ศูนย์ เก้า เก้า หก สอง หก ห้า สอง หก สอง บันทึกเบอร์โทรศัพท์ขึ้นไลน์อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ และช่องทาง YouTube นะครับ โปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดแคมเปญโทรมาสอบถามเรื่องรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับ ผมมีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งรถถึงบ้านฟรีด้วยครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปหน้ามีรุ่นไหนที่จะนำมาแนะนำหรือว่าแคมเปญไหนที่เด็ดๆโดนๆผมจะนำมาแนะนำให้เรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ